อยากเริ่มต้นทำธุรกิจขายอาหารในอเมริกาต้องดูคลิปนี้ค่ะ วันนี้แอนจะพามาดูและรู้จักกับ Commissary Kitchen หรือครัวกลางนะคะสำหรับประกอบธุรกิจอาหารในเชิงพาณิชย์ ครัวแบบนี้นะคะจะเหมาะกับคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหาร แต่ไม่มีหน้าร้าน หรือคนที่ทำฟู้ดทรัคนะคะ ก็จะมาใช้บริการที่นี่ ที่อเมริกาเนี่ยนะคะ ถ้าเราจะทำธุรกิจเกี่ยวกับของกินเนี่ย เราจะต้องปฏิบัติตามกฎที่ Health Department หรือที่บ้านเรานะคะ เรียกว่ากรมอนามัยตั้งไว้ ซึ่งหนึ่งในกฎที่ค่อนข้างจะเข้มงวดนะคะ ก็คือสถานที่และอุปกรณ์ในการเตรียมหรือประกอบอาหาร จะต้องสะอาดถูกหลักอนามัยตามที่กฎหมายกำหนด ที่อเมริกาเนี่ยนะ เขาจะค่อนข้างเข้มงวดนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่ส่งมาตรวจเช็คอยู่เรื่อยๆ ซึ่งถ้าเราไม่มีสถานที่ที่เหมาะสม การมาเช่าครัวกลางแบบนี้ก็คือทางออกที่ดีที่สุดค่ะ ที่นี่นะคะ เขาจะจัดเตรียมสถานที่แล้วก็อุปกรณ์ให้เราใช้อย่างครบครัน ซึ่งอุปกรณ์ที่เราเห็นเนี่ยเราสามารถใช้ได้ เพราะว่ารวมอยู่ในค่าเช่าแล้ว ซึ่งการใช้บริการของที่นี่นะ เราจะต้องจ่ายค่าสมาชิกรายปี ที่นี่นะคะ แอนจ่ายอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ และถ้าเราจะเข้ามาใช้สถานที่เขาจะคิดเป็นชั่วโมงค่ะ เรทก็จะประมาณนี้นะคะ ที่แอนแปะไว้ให้ นอกจากนั้นนะก็จะมีค่าเช่าชั้นในตู้เย็นตู้แช่แข็งอีกนะคะ แอนจ่ายอยู่ที่เดือนละ สี่สิบ เหรียญ หรือถ้าใครจะเช่าชั้นวางของนะคะ ก็สามารถเช่าได้เช่นกัน ถ้าถามว่าแพงไหมสำหรับแอนนะคะ คิดว่าถูกกว่าถ้าเราจะต้องลงทุนซื้ออุปกรณ์ หรือว่าไปเสียค่าเช่าเปิดร้าน แอนว่าครัวกลางแบบนี้นะคะ มันดีสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้น ไม่อยากลงทุนเยอะ บางคนนะคะ เสียดายเงินไม่อยากไปเช่า ทำง่ายๆที่บ้าน ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้นะคะ แค่มันไม่ถูกกฎหมาย อาจจะต้องทำแบบแอบๆเนาะ ขายในกลุ่มคนไทยกันเอง วันหนึ่งนะคะ ถ้าเราเจอคนหมั่นไส้แอบไป report แล้วก็ ก็อาจจะโดนค่าปรับได้นะ ดังนั้นนะคะ ใครที่คิดจะทำธุรกิจแบบนี้นะ แบบจริงจัง แล้วก็การทำให้ถูกต้องตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ อนาคตธุรกิจเราก็จะเติบโตและก็ขยับขยายได้ แล้วก็ไม่ต้องมาห่วงหน้าพะวงหลังนะ พี่น้องคนไทยนะคะ ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารที่อาศัยอยู่ในอเมริกาหรือว่าประเทศไหนก็ตามนะ แอนขอเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วถ้าชอบวิดีโอคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ